อร่อยอ่ะ
Kaya toast
กินแบบ local นะพอดีสามีเป็น
กินแบบ local
local
Manifest เขายังอยู่ในช่วง manifest ตัวเองอยู่นะคะยังไม่เกิดขึ้นจริง
สามีมาแบบมาได้สองคืนสองวันแล้ว ยังไม่เจอนิโคลัสยัง รออยู่
แข่งกันกับโต๊ะนู้นอ่ะ
ไอเค
ใครจะเจอก่อน
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ
ให้สิบเต็มเท่าไหร่ ให้ห้า
สิบเต็มสิบสองเต็มสิบ
โอ้
อันนี้ยังไม่ได้กิน สั่งอะไรมากาแฟร้อนเหรอ
ตา
ชา Free Day นะคะ Free Day ที่แปลว่าไม่มีธีม แต่ละคนแบบการแต่งตัวชัดเจนมาก
รู้เลยว่าใครไปทางไหน
นี่
Free day ก็ปีหน้าเหมือนกัน
อ่ะ อ๋อ นางแบบหาย
ถ่ายปุ๊บเขาไม่รู้เลยกูอยู่สิงคโปร์ อุ้ยโบเหงื่อออกแล้วเนี่ยอะไรรีบออกเลย ผ่านไปสองชั่วโมงยังตัวเดียวเนี่ยนะ
จะรักข้อมูลไม่ให้ใครได้ใช้
อิงอิงคะวันนี้พาไปไหนแนะนำแนะนำกับกล้องหน่อยอะคุยกันสองคน
ฮะอะไร
แนะนำกับกล้องหน่อย
ว่า
วันนี้พาไปไหน
วันนี้หรอก็พาไปสวนลอยฟ้าแล้วก็พาไปศาลเจ้าไหว้พระไหว้พระแล้วก็หาคาเฟ่นั่งกันเพราะว่าซินนี่มีกิจกรรมจะให้ทำ
โอเค
นี่แหละจบ
ตอนนี้คือ เราพลาดจาก Capita Spring นะคะ เพราะว่าไม่ได้จองมาเนาะแล้วก็คนเต็มเนื่องจากช่วงช่วงเนี้ยคนมาเที่ยวสิงคโปร์ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่ที่จะมา ไหว้พระแทนเนาะ นี่เป็นศาลเจ้าที่คนท้องถิ่นทั่วไป แนะนำมานะคะ ว่ามาขอเรื่องเอ่อความรักการงานการเงินได้ดีเนาะ
น้ำมันก่อนานอยู่นะ
โอ้ยมันตั้งใจ
กำลังตามหา คาเฟ่ คนนี้คาเฟ่อีกสองคนเนื้อคู่อยู่ข้างในยังไม่ออกมา ไอ้แคทเหรอ
จะพลาดหรือ
คุณลุงอุตส่าห์มาคุณลุงเหมือนแบบเพิ่งนึกได้แบบ บอกว่าเนี่ย Goddess of Sea นะ แบบ for safety แล้วก็เดินออกไปละเสร็จแล้วคะเดินกลับมา If you wanna pray for lover find me in another room แล้วกูแบบ หมายถึงว่า สวดหา God หรือว่า หรือว่าคุณลุงเอง
หรือคุณลุงเองก็คือจะเสนอตัว ว่ายังโสดโสดอยู่ทางนี้
น่ากลัวมากจับแขน
ให้ทำอะไร
ทำอะไร ไปเอาด้ายแดงทำยังไง
อันดับแรกเขาให้ไปถือด้ายแดงแล้วก็ให้บริจาคใส่ซองจะเท่าไหร่ก็ได้เขาไม่ว่าหลังจากนั้นเราก็เดินเดินไปหน้าเทพจันทรา
อ่า
เขาเอาซองเราอะไปวางหน้าเทพ
อ่า
หลังจากนั้นเขาก็ให้เราไหว้เขาก็บอกว่า
อ่า
ให้บอกชื่อของคุณให้บอกอายุของคุณ
อืม
แล้วก็ให้บอกสเปคที่คุณ want เนี่ยเอ
อืม
อ แล้วเขาก็หลังจากนั้นก็ไหว้เสร็จก็เอา
อ๋อ
สวย
ได้ได้ค่ะ
กิจกรรม
เขียนอะไรบ้างนะขออีกรอบ sorry
เขียนชื่อด้านหน้าแล้วก็เขียนวันนี้เดือนนี้แล้วก็อีกห้าปีข้างหน้าเอ่อสองพันยี่สิบ ยี่สิบเก้า
จดหมายถึงตัวเองใน
วันนี้เท่าไหร่เด็กๆไม่รู้
สองพันยี่สิบเก้า
สี่มีนาคม
โอ้ my god โมจิใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่กว่า
อ้าว อ้าวมึงตัวอีเหรอ
ถ้าเกิดว่าออกนอกประเทศจะเปลี่ยนเป็น E
อิงอิง องอิง
ที่ป๋าตั้งให้จะเป็น E
สองสี่เนาะปีเนี้ย ใช่
นั่นน่ะสิ
ทำกรอบอะไร
แล้วก็เขียนวันนี้เดือนนี้แต่ปีหน้า
ฉันทำเอง
ปีห้าปีบวกห้าปีสองพันยี่สิบเก้า
ก็คือวันนี้เดือนนี้สองพันยี่สิบเก้า
ใช่
เท่าไหร่วะ
โบเสร็จแล้วเหรอ รอรอรอแซน
เดินไป Old Police Station อ่ามีผู้หญิงสามคนทำตัวแปลกๆอยู่ด้านหลัง นะคะ ฝนเหมือนจะตก แต่ว่าวันนี้อยู่ๆแดดก็ออกแล้วก็ Chance of Rain เป็นศูนย์ เป็นโชคดีของเราแน่ๆ จะได้ไปคอนเสิร์ต ทุกคนกำลังเดิน เพราะว่ามันบอกว่ามันห่างจากตรงจุดเมื่อกี้ที่เรากิน กินชากันประมาณ สิบห้า นาทีก็เลยตัดสินใจเดินนะคะ ไม่มีบัสไป
มารีนาเว้ย
ให้ไหล
ที่ที่เราจะไปดูคอนเสิร์ตอยู่ตรงไหน
เราจะไปดูคอนเสิร์ตที่ตึกนี้เนี่ยไอโดม
วันที่สองมาเรามารีน่าผิด
นั่นแหละ
อ๋อ
ใช่เนาะคุยแล้วต้องกลับโรงแรม
ขาขาขามาเรานั่ง
ตอนนี้อยู่ ร้านที่ชื่อว่า Bone Bone and Floor นะคะ เป็นอาหาร Western food นะคะสั่งพิซซ่า พาสต้า ริซอตโต้สเต็ก นะคะ แล้วก็ soft drink เปลี่ยน จากอาหารจีนมันๆทุกวันแล้วก็กินข้าว
เติม carb
เติม carb ก่อนไปคอน ตอนนี้ กล้องจะเป็นคนที่ได้กินพิซซ่า
ใช่
Camera eat first เดี๋ยวถ่ายให้ดู แล้วก็อันนี้เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมง เดี๋ยวจะเตรียมตัวก่อนจะกลับไปเปลี่ยนชุดไปคอนนะ